สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิปซีรีส์ใหม่นะครับ เป็นซีรีส์สายฟรีปั้นทีมขึ้นลีกตำนาน อี พี ที่หนึ่งนะครับ อ่าผมทำซีรีส์นี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆนะครับที่เป็นสายฟรีนะ หรือว่าเป็นสายเติมก็ได้นะครับ อาจจะเติมไม่เยอะนะอ่าบางคนนะครับอาจจะเติมแค่นี้นะครับ ก็คือแพ็กเกจนะครับการ์ด Ranger นะครับเดือนนึงมันจะมีมาหนึ่งครั้งนะ ได้ ruby รวม สี่ร้อยยี่สิบ ruby นะครับ ในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ถือว่าไม่เยอะนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ย ถ้าเติมประมาณนี้ถือว่าเติมไม่เยอะนะ มันก็จะพอๆกับสายฟรีนั่นแหละ อาจจะเปิด Ranger เปิดเกียร์อะไรก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดเปิดแล้วเกลือนะครับ อันนี้ไม่ได้แช่งนะ อยากจะให้เปิดกาชานะครับ แล้วได้ Ranger และเกียร์ตามที่ต้องการกันทุกคนนะ คือถ้าเกิดเปิดไม่ได้เนี่ย ผมว่ามันก็ประมาณเดียวกับสายฟรีนั่นแหละอ่ะฉะนั้นเนี่ยมาร่วมกันตั้งเป้าหมายกันได้นะครับว่า ไอ ดี ของตัวเองเนี่ยจะทำอะไรไปถึงไหนนะครับ แล้วก็กำหนดระยะเวลาด้วยนะ แล้วก็ต้องพยายามทำให้ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องตั้งเป้าขึ้นอีกตำนานเหมือนผมก็ได้นะ เพราะว่า ไอ ดี นี้สร้างมานานแล้วนะครับ อาจจะตั้งเป้าครับว่าสมมุติเราเปิดได้ตัวนี้มาอาจจะเปิดได้ดัสนะครับ หรือว่าเปิดได้คิงครับ เราจะปั้น max นะครับในระยะเวลากี่เดือนอ่าหรือว่าอาจจะอัพเวลก็ได้นะเออซีรีส์อัพเวลสู่ตำนานของผมเนี่ยหกเจ็ดเดือนเลยนะครับเอออัพเวลไปถึงไหนนะครับ ขึ้นลีกสูงสุดลีกเท่าไหร่นะครับ จบลีกสูงสุดที่ลีกอะไรอ่ะลองตั้งเป้าดูนะครับ แล้วก็กำหนดระยะเวลานะ แล้วก็ต้องพยายามทำให้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งการกำหนดเป้าหมายเนี่ยจริงๆเอาไปใช้ในชีวิตจริงก็ได้นะอาจเช่นเดือนหน้านะครับ จะเปิดเทอมกันอยู่แล้วใช่ไหมตั้งเป้าเลยว่า เอ่อเทอมนี้เราจะทำเกรดได้เท่าไหร่อ่ะตั้งเป้าดูนะครับ หรือว่าอาจจะเก็บตังค์นะครับ ไปซื้ออะไรก็ได้นะครับอ่ะลองตั้งเป้าดูก็ได้นะทำให้ได้ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้นะครับผมจะใช้ ไอ ดี ที่สองของผมนะครับ ซึ่งเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ไอ ดี รองของผมเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ก็เป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้เติมเงินสักบาทเลยนะครับ มีเพียงแค่ ไอ ดี หลักนะครับที่ อ่าหลังๆก็เติมประมาณ พันหนึ่งถึง สามพัน ก่อนหน้านี้มีไม่เติมอยู่เหมือนกันนะ แต่หลังๆมันเกลือเยอะนะครับ ก็จะเติมอยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน บาทนะครับ ก็ตั้งเป้าเหมือนกันว่าเติมแค่นี้พอนะครับส่วน ไอ ดี นี้นะครับ ผมตั้งเป้าว่าจะปั้นทีมขึ้นลีกตำนานระบบใหม่นะครับ ในเดือนตุลาคมอ่ามาดูกันดีกว่าว่าทำไมต้องเป็นเดือนตุลาคมนะครับ ก็มีน้องๆถามมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ ว่าพี่ Ranger เดือนนี้จะเป็นตัวอะไรเดือนนั้นเป็นตัวอะไรนะครับ ก็มาดูคลิปนี้กันได้นะ เดือนหน้าครับกรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็น Ranger ตัวปกติอ่ะก็น่าจะประมาณตัวสองตัวนะ แต่ว่าจุดสำคัญคือแสงและมืดตัวใหม่ครับ จะมาในเดือนหน้านะครับสิงหาคมเป็นโคโรโบ Ranger นะ ตาม step นะครับโคโรโบ Ranger มาแบบเดือนเว้นเดือนนะ โอ้สายฟรีนะครับ แค่คิดนี่ก็จุกแล้วนะ ส่วนกันยายนนะครับ ก็จะเป็น Ranger ตัวปกตินะ แล้วก็จะเป็นแสงมืดตัวเก่านะครับ เน้นย้ำนะครับ ตัวเก่าก็ไม่รู้นะ ว่าจะตัวอะไรกลับมาขายนะครับอ่ายังเดือนหน้ากรกฎาคมไม่มีตัวเก่านะ มีแต่ตัวใหม่นะครับ ส่วนเดือนกันยายนจะเป็นตัวปกติ แล้วก็แสงมืดตัวเก่าเอากลับมาขายนะครับ ส่วนตุลาคมเป็นโคโรโบ Ranger ครับอ่าผม ตั้งเป้าไว้เลยว่าเราต้องเปิดให้ได้สักหนึ่งตัว ต้องเปิดให้ได้ตัวเก่งๆนะ แล้วก็จะเก็บสะสมกบนะครับ มาปั้น max ให้ได้นะ ส่วนพฤศจิกาเป็นแสงมืดตัวใหม่นะครับ เพราะว่า step สามเดือนนะ มาหนึ่งครั้งนะครับ พฤศจิแสงมืดตัวใหม่นะ แล้วก็ปิดท้ายปีนี้นะครับ ที่โคโรโบเรนเจอร์ในเดือนธันวาคมนะครับอ่ะผมก็จะตั้งเป้าให้ได้นะ ว่าจะเปิดให้ได้นะครับ แสงมืดเดือนหน้าก่อนเลยนะครับ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี ที่สอง ผมสร้างมาก่อนโคโรโบอินุยาชานะครับ ซึ่งมาเดือนมิถุนาปีหกหนึ่งอ่ะฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี นี้ก็ประมาณ สอง ปีกับอีกหนึ่งเดือนครับ เพราะว่าสร้างมาน่าจะอ่าปลายปลายพฤษภาคมนะ ประมาณนี้นะครับ อ่าซึ่งเดือนนั้นเป็นโคโรโบตัวนี้ไอ้ไม่ใช่เป็น Ranger ตัวนี้นะครับ ตัวปกตินะ เปิดหาได้นะครับ มูดูยางอ่าก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เดือนอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยมีกี่ max ครับ เพราะว่า step ที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ยสามเดือนควรจะมี Ranger หนึ่ง max ครับ อันนี้ไม่นับแสงมืดนะ เอาแค่ตัวปกติกับโคโรโบ Ranger นะครับ อันอย่างทีมนี้ของผมเนี่ยมี max ครับหกตัวอ่ะมาดูในคลังนะครับ ว่ามีอีกกี่ตัวนะครับ ก็มีตัวที่แบบว่าหลุดทีมตามจังหวะของมันนะอ่ะมีมาจิมะครับ มี Black อาร์ เอ็กซ์ ครับ มี Ken Eagle ผมวนใช้นะ บางตัวก็จะมีการวนมาใช้นะครับ เพราะว่าใส่เกียร์อยู่อ่ะตัวไหนที่ใส่เกียร์อยู่ก็จะมีการ วนมาใช้นะ ตัวไหนไม่ใส่เกียร์ก็จะไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับอ่ะมีทั้งหมด เก้า ตัวไม่นับตัวฟรีนะ แล้วก็มีกบในครั้งนะครับอ่าทำไมผมถึงเอา ไอ ดี นี้เนี่ยมาปั้นทีมขึ้นลีกตำนาน เพราะว่าเก็บสะสมกบม่วงเนี่ยได้เยอะแล้วนะครับ อ่าตอนนี้มีอยู่ สิบหก นะครับ หอคอยเดือนนี้ยังไม่ได้เล่นกับเดือนหน้าก็จะเป็น สิบแปด นะ ฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปั้นแสงมืด max ได้หนึ่งตัวนะ แต่ผมรอดูเดือนหน้านะครับว่าเราต้องเปิดให้ได้ เออ แล้วก็ต้องเปิดให้ได้ตัวเก่งๆด้วยนะอ่ะส่วนกบดำก็มีอีกเพียบเลยนะครับ อ่ะก็ปั้นได้นะ ส่วนกาชาพอยต์นะครับ ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ นับตั้งแต่โคโรโบแมสไรเดอร์นะครับ ก็ยาวนานอยู่เหมือนกันนะ นี่มีอยู่ประมาณนี้ครับ อ่าก็สามารถเปิดหากบม่วงได้อีกไอ้กบดำครับกบดำเท่านั้นนะ กบดำได้อีกเพียบเลยนะครับ ผมก็เลยตั้งเป้าว่าตุลาคมเนี่ยเฮ้ยทีมน่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะอ่าตัวแสงละมืดน่าจะ max ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเปิดไม่ได้โหผมจะพยายามเปิดให้ได้เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยผมจะเก็บ ruby ทั้งหมดเนี่ยไปเปิด Ranger อย่างเดียวเลย เดือนหน้านะครับ ดู ไอ ดี นี้นะครับ ผมมีแสงและมืดนะครับสามตัวที่ ไอ ดี หลักผมยังเปิดไม่ได้เลยนะ ทั้งๆที่เป็น ไอ ดี สายเติมนะครับ ไม่มี สาม ตัวนี้นะ ริงคลัชครับอ่าซันดี้หิมะนะครับ แล้วก็มูนเบสบอลอ่ะแต่ตัวนี้มีเหมือนกันนะ ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่าจะพยายามปั้นทีมขึ้นลีกตำนานให้ได้นะครับ เป็นระบบใหม่นะ ซึ่งประวัติลีกตำนานนะครับ ไอ ดี นี้ผมเคยขึ้นไปได้แล้วนะครับลีกตำนานนะครับ ขึ้นด้วยระบบแลนด์มาร์คอ่ะใครยังไม่รู้ไปดูคลิป ไอ ดี สอง ก็ได้นะอ่าใน playlist นะครับ แล้วก็มี playlist นะครับ ขึ้นลีกตำนานด้วยระบบแลนด์มาร์คคือประวัติลีกตำนานเนี่ยสมัยก่อนนะครับ มันจะมี สอง ยุคนะ ที่จะเป็นเสือนอนกินน่ะสายฟรีหลายคนก็เป็นเสือนอนกินอยู่เหมือนกันนะครับ ไปนอนกินอยู่บนลีกตำนานเนี่ยยาวนานมากนะครับ ยุคที่หนึ่งเนี่ย ไอ ดี สอง ผมไม่ทันสร้างไม่ทันนะครับ ยังไม่ได้สร้างนะครับ อาจะเป็นยุคที่มีหลายพัน ไอ ดี เนี่ยที่ไปนอนกองกันอยู่บนลีกตำนานหนึ่งนะรับ ruby ฟรีนะครับคือทีมงานเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ดีแน่ๆยอดเงินเติมไม่ขยับเลยนะครับเขาก็เลย กำหนดนะครับปริมาณนะครับ ในลีกสูงๆนะให้แบบคนมันอยู่ได้น้อยลงนะก็แตกฮือกันหมดเลยครับส่วนยุคที่สองเนี่ยเป็นระบบ landmark อ่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางไต้หวันเนี่ยเขาคิดกันมานะเขาตั้ง landmark แล้วก็ตีนะครับดึงเพื่อนขึ้นมานะครับคือมีคนทำสะพานอ่ะตั้งแต่ต้นตำนานสามตำนานสองนะครับเป็นสะพานให้ตีนะครับทำคะแนนขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาถึงตำนานหนึ่งอ่ะผมก็ทำได้นะครับขึ้นไปที่ลีกตำนานคือทีมตอนนั้นขึ้นไม่ได้แน่ๆนะครับก็ใช้ระบบ landmark นะขึ้นไปเป็นเสือนอนกินอยู่ประมาณสองเดือนกว่าอ่ะทีมงานรู้ทันอีกแล้วนะครับก็ล้างระบบ landmark ทิ้งเลยนะครับจนมาเป็นระบบปัจจุบันผมก็ยังไม่เคยขึ้นเลยนะอ่าระบบใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าอ่ะทีมของผมนะตอนนี้ที่ใช้นะครับ Moon Baseball นะครับอาเกียร์พวกเจ้าบราวโคนี่นะครับแล้วก็ไซลี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดตั้งแต่ตอนสร้าง ไอ ดี ใหม่ๆเลยนะที่เหลือก็จะเป็นฟรีนะครับอ่ารองเท้าเดียวนัดก็จะมีสามชิ้นนะครับอ่ะมีตัวนี้นะครับที่ใช้เกียร์เจ็ดดาวเปิดได้นะครับ อ่ะตามที่บอกแหละว่าเดือนไหนถ้าเกิดเปิดได้ Ranger ไวนะครับ ก็จะเอา ruby ที่เหลือนะครับมาแบ่งเปิดเกียร์นะอาจจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์ฟรีนะครับ อ่านี่เลยตามนี้ครับซึ่งตุลาคมเนี่ยผมว่าช่วงนั้นเนี่ยเผลอๆอาจจะมีซีซั่นเจ็ดแล้วก็ได้นะหรืออาจจะมีอ่ากิจกรรมครับครบรอบหกปีครึ่งก็อาจจะมีเกียร์เจ็ดดาวฟรีมาอีกนะครับ ไอ ดี นี้ก็อาจจะได้เกียร์ฟรีๆมานะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่น พี วี พี ดูดีกว่านะครับซึ่งโดยปกติ ไอ ดี นี้เนี่ยผม พี วี พี ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนะผมก็จะไปจบแค่อ่าไม่เพชรหนึ่งนะครับก็ Master สามเท่านั้นนะ โอเคสัปดาห์นี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามาลองเชิงกันนิดๆดูนะครับว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยอ่าเวลาสู้ พี วี พี เนี่ยมันจะสู้ชาวบ้านได้ดีสักแค่ไหนนะครับ คือ Ranger ในคลังครับที่เป็นตัว Max นะครับกับตัวไม่ Max นะ ก็เอ่ออย่างตัวของดาวินชีผมก็ใช้นะครับก็มีการปรับวนใช้อยู่เหมือนกันอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับศัตรูที่เจอนะครับก็จะเปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆนะ อ่ะแต่ตอนนี้ถือว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยยังถือว่าอ่าพอใช้ได้ครับถือว่าดีใช้ได้แล้วแต่ยังไม่ได้โหดมากการขึ้นตำนานเนี่ยมันต้องเจ๋งนะเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่า Ranger ตัวใหม่มาเนี่ยคนที่เขาจะขึ้นลีกตำนานได้เขาก็ต้องมีเหมือนเรานะครับไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีนะเออฉะนั้นก็ต้องมีเทคนิคนะครับในการเล่นสักนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ปั้นทีมให้มันแข็งแกร่งสักนิดนึงอ่า แล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าช่วงที่ผมจะขึ้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอ่าเทรน Ranger นะครับเทรน Ranger มันจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะเป็นช่วงความสามารถนะครับจะเป็นช่วง skill อ่าก็ต้องมา รอดูนะครับเนี่ย ไอ ดี นี้ของผมเนี่ย ยังไม่เทียบเท่า ไอ ดี หลักนะยังยังห่างกันอยู่เยอะนะครับ ไอ ดี หลักสามารถกด auto นะครับแบบ no item ใส่ ไอ ดี สอง ได้อันนี้ว่ากันตรงๆนะ คือ ไอ ดี สอง ยังถือว่าเกมตั้งรับนะครับยังค่อนข้างจะเปราะบางแต่เกมเล่นเองได้อยู่ครับ เนี่ยมันต้องยื้อค่อนข้างจะนานนิดนึงนะกว่าจะเจาะเข้าไปนะครับ อ่ะทีมนี้เขามีตัวกันบินใช่ไหมเนี่ยตัวบินเราเลยแบบตีป้อมไม่ค่อยจะแตกเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวบินผมจะนำมาใช้เลยนะครับเพราะว่าในเกมเล่นเองเนี่ยเราสามารถควบคุมได้เนอะเราอาจจะเลือกคัดทีมนะครับอ่าที่เขาไม่มีตัวกันบินโหดๆหรือว่าถ้ามีเราอาจจะเลือกจังหวะที่เหมาะสมในการปล่อยตัวนะครับเช่นเขาอาจจะพัดเรามาก่อนอ่าพอเราพัดที่หลังเนี่ยก็จะได้เปรียบแล้วนะครับ อ่านะครับลีกแถวนี้นะครับ เอาวันนี้วันพุธนะครับก็ถือว่าเป็นกลางสัปดาห์นะครับ อ่ากลางสัปดาห์เนี่ย ถ้าไม่ได้เล่นนะอ่าปล่อยตัวกระตุกอีกแล้วนะครับถ้าไม่ได้เล่นเลยเนี่ยอ่าอย่างของผมเนี่ยก็ควรจะขึ้นมาอยู่เพชรสามละถ้าเป็น ไอ ดี ที่เกมตั้งรับ ดีนิดนึงนะครับ มันมันจะไล่ไปตามจังหวะนะในหนึ่งสัปดาห์นะครับ ไอ ดี ก็จะถูกดันไปเองโดยอัตโนมัตินะโดยเกมตั้งรับนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่เขามาตีเราอาจจะเป็นทีมที่โหดเหมือนกันแหละแล้วก็ไต่มาจากลีกข้างล่างเหมือนกันเขาอาจจะตีเราชนะได้อ่าหรือว่าบางคนอาจจะไม่ตีเราเลยเห็นว่าเฮ้ยทีมโหดไปไม่ตีนะครับ คะแนนเราก็อาจจะไม่ได้ในเกมตั้งรับนะอาจารย์นั้นเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะนะครับ ในเกมนี้ครับบอกเลยว่าเยอะนะครับอ่าน้องๆเล่นกันใหม่ๆหรือกลับมาเล่นนะครับ จุดเริ่มต้นที่ดีเนี่ย ไปดูคลิปก่อนเออจะดีที่สุดนะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรอ่ะเช่น Ranger ตัวไหนใช้งานดีนะครับ ผมก็จะบอกในคลิปนะครับว่าโอเคตัวนี้ใช้งานดีนะครับก็ปั้นขึ้นมาใช้ได้นะครับหรือว่าปั้น max ได้นะครับ แต่จำกัดวงเอาไว้ที่ Ranger ตัวปกตินะกับโคโรโบ Ranger นะครับแสงระเบิดนี่บอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นสายฟรีนะต้องเล่นมานานสักนิดหนึ่งครับเหมือน ไอ ดี นี้นะ ก็ถือว่าเล่นมานานนะครับ อ่าอย่างเงี้ยข้างล่างจะแตกอยู่แล้วนะข้างล่างจะทนไม่ไหวแล้วแต่ข้างบนเนี่ยใช้ตีป้อมเอานะครับ อ่าดังนั้นลีกแถวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับ เพราะว่าเราใช้ตัวบิดไปตีนะอาแต่ว่าเราโกงก็แล้วแต่นะครับ เอออย่างที่บอกครับมันเป็น Ranger ที่ตัวเกมเนี่ยเขาอ่าออกแบบมาแบบนี้นะ ก็ต้องสู้กันไปนะครับอ่ะมาเจอกับทีมนี้อ่ะผมขอเปลี่ยนทีมนิดนึง เอาดาวินชีมาเล่นบ้านะครับเอาตัวนี้ออกนะครับเพราะว่าบางจังหวะบางทีมันก็ช่วยทีมไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะครับบางทีปล่อยออกมาก็ตายนะครับ เออไม่ใช่ว่าจะดีสักเท่าไหร่นะ คือมันจะดีตรงที่ว่า ถ้าเราเจอธาตุไฟเอ้ยธาตุไม้เยอะๆนะครับใช้ดีน่าเนี่ยก็พอได้อยู่นะ อ่ะอย่างทีมนี้จริงๆเนี่ย ธาตุไม้ก็เยอะนะอ่ะโอเคเขามีตัวกันบินด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองแบบนี้ดูดีกว่าอ่ะเอาริงคลัสออกนะครับ อ่ะมาลองดูครับ คือ ไอ ดี นี้ตัวมันเริ่มจะเยอะอยู่เหมือนกันเออมันพอจะปรับเปลี่ยนได้บ้างนะครับตามจังหวะนะ โอเคมาดูกันครับ เอาผมไม่ได้ขึ้นในเดือนนี้นะเน้นย้ำก่อนนะครับผมจะไปขึ้นในเดือนตุลาคมนะระหว่างนี้ผมก็จบลีกเหมือนเดิมนั่นแหละก็เพชรหนึ่งนะครับไอดีนี้ก็ประมาณเนี้ย คือเดือนนี้เปิดไม่ได้นะครับผมก็ไม่เปิดนะคือไม่ใช่ว่ามันจะเปิดได้ทุกเดือนนะครับ คือ ไอ ดี นี้เนี่ยโคราโบล่าสุดที่เปิดได้เหรอ โอ้โหจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้นะส่วนใหญ่ผมจะดวงดีมาเปิดได้แสงมืดประมาณนี้ครับ เนี่ยตัวโคราโบล่าสุดของผมเนี่ยเป็น โอ้โหนานอยู่เหมือนกันเนี่ยเอาจริง เอาจริงนะ ไอดีนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีดวงกับโคราโบ Rangers นี่น่ะเอ๊ะทำไมเราถึงตั้งเป้าไปที่เดือนตุลาคมอ่ะเดี๋ยวลองดูดีกว่านะ โอเคตัวบินเอามาอยู่เลยครับยิงไม่แตกสักทีหนึ่ง อ่ะจะรอดไหม โอ้โหเขาใส่เกียร์แบบว่า โหดมากใช่ไหมเนี่ยอ่ะปอมแตกเออนี่ขนาดมีมีตัวมูลผีจีนนะ แต่คาดว่าน่าจะโดนลีน่ายิงแตกนะครับ โอเค event puzzle นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึง โอ้โห ไม่อยากเชื่อเลยเกียร์แค่นี้ทำไมยิงไม่เข้านะครับ แปลกใจแปลกใจแปลกใจปกติน่าจะยิงเข้าได้ ง่ายๆนะแต่ว่ามันเป็นมืดด้วยกันนะมืดด้วยกันก็จะเป็นอัตรา หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ทีมนี้ไม่สู้ครับสู้ไม่ได้ทีมไหนที่ผมคิดว่า สู้แล้วมีโอกาสแพ้เนี่ยก็ ก็ต้องข้ามนิดนึงนะเออเราจะแบบไม่ตะบี้ตะบันนะครับอ่ะอย่างทีมนี้ธาตุ ไม้ครับไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรเลย อ่ะตกก๊อปปี้เพียบแล้วอ่ะมาลองดูดีกว่า โอเค ไปลุยกันครับจริงๆผมต้องสลับทีมนะเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ายิ่งขึ้นลีกสูงมากเท่าไหร่นะครับก็จะเจอทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตัวซาลิบินผมก็ไม่ค่อยชอบนะซาลิบินเนี่ย เออบางทีบทมันจะยิงเข้ายากก็ยิงยากเหลือเกินนะครับ อ่ะมาลองดูกันดีกว่า บินเขากับบินเรานะครับ อ่ะบินเราน่าจะยิงเขาแตกได้ข้างล่างก็ยื้อๆไปนะครับ โอเคเขาไม่น่าจะใส่เกียร์ตีป้อมหนักอะไรมากมายเพราะว่าป้อมนี่ อ่ะลดไปทีละเท่าไหร่ ลดไปทีละห้าเปอร์อ่ะจากนั้นเนี่ยเราน่าจะแตกก่อนเขานะอ่ะเราเหลือห้าสิบเปอร์โอ้โหเขาไปแล้วโอเค เฮ้ย save ชีวิตก่อนโอ้โหข้างหน้าเกือบแตกแล้วไง ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องพัดเราแน่ๆเลย ต่อป้อมเนี่ยต่อป้อมก็พัดได้ โอเคเรียบร้อยอ่าเรายังพึ่งประโยชน์จากตัวบินได้นะมี ไอ ดี หลักอย่างเดียวนะครับที่ผมไม่ได้ใช้ตัวบินแล้วเพราะว่า ตัวภาคพื้นมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วนะครับโอเคมาวอร์มกันประมาณนี้นะครับ อ่ะตีไปสี่ทีมนะครับ ก็อย่างที่บอกครับยังไม่ได้ขึ้นตำนานในเดือนนี้นะระหว่างทางนะครับผมใช้คำว่าปั้นทีมอ่ะเพื่อนๆนะครับที่เป็นสายฟรีหรือว่าเติมไม่เยอะเนี่ยร่วมกันปั้นทีมไปด้วยกันนะก็เก็บอ่าเลเวลนะครับอัพเวลนะครับพยายามเปิดหา Ranger ตัวดีๆนะครับ เก็บกบครับอันนี้สำคัญนะเพราะว่าเราต้องเล่นนะครับ stage พิเศษจริงๆ ไอ ดี นี้เนี่ยผมก็ถือว่าเล่น stage พิเศษก็ไม่ได้เยอะมากมายนักนะครับบางทีก็เล่นไม่ทันนะเพราะว่าหลักๆผมเนี่ยไปเอาใจใส่กับ ไอ ดี หลักซะมากกว่านะครับ อ่าแต่ว่าก็มี กระดานนี้ก็ไม่เล่นนะครับนี่ประมาณนี้นะครับดูวัตถุดิบผมนิดนึงคือ ไอ ดี นี้นะครับ ทีมตั้มกบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองทีมนะ แต่ก็เหมือนจะย่อยไปก่อนหน้านี้เยอะแล้วนะครับ อ่ะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ นี่จะมาเยอะพวกสามดาวนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอกระดานแรกกลางนะครับสีเขียวเนี่ยก็ผมก็คงเอาพวกนี้ไปย่อยเปิดหาได้นะครับอ่ะแต่ว่ากบมีเยอะพอแล้วนะครับรวมกับการชักพออีกเพียบเลยนะอ่ะถ้าวันหนึ่งเปิดได้ ตัวปกตินะกับตัวโคโรโบ Ranger เก่งๆมานะครับก็จะปั้น max นะครับแบบสายฟรีได้สบายๆเลยนะซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับบอกเลยว่ากบทุกตัวหาได้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่เหมือน ไอ ดี หลักนะครับที่มีเปิดกาชาบอยแล้วแต่ ไอ ดี นี้ไม่ได้เปิดเลยนะครับอาจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าจะทำตามเส้นทาง ไอ ดี สองผมได้หรือเปล่านะถ้าเล่นมานานนะผมว่าจริงๆมีสายฟรีขึ้นตำนานไปหลายคนแล้วล่ะแต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรนะไม่ใช่ว่าสร้างมาแป๊บๆแต่มาขึ้นตำนานนะเอออันนั้นนี่โอ้โหต้องแบบโชคดีจริงๆอ่ะเปิดได้ Ranger นะครับหากบ max เต็มไปหมดนะครับซึ่งมันขึ้นลำบากอยู่เหมือนกันนะลีกตำนานนะครับถ้าเกิดตัวไม่ครบจริงๆในเกมตั้งรับนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเดือนตุลาคมครับผมจะ ทำ ไอ ดี ที่สองเนี่ยขึ้นไปที่ลีกตำนานได้หรือเปล่านะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะน้องๆก็เอาใจช่วยกันหน่อยนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ